พี่อ้ำเป็นยังไงบ้างครับคิดถึงจังเลยไม่เจอเลย
พี่ก็ไม่เจอตีเลย
อันแรกกับต้นปีครับพี่
อ่ะเป็นไงเพราะว่า
แม่ต้นปีพี่อ้ำเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ happy มากๆค่ะ
อ่า
เออ
เป็นไงบ้างครับต้นปีก็ขออนุญาตถามมีเรื่องให้ไม่สบายใจเลยกับการถูกตัดต่อ เอารูปไปโฆษณาสินค้า
อุ๊ยจำไม่ได้อะไรอ่ะ
ที่พี่อ้ำโพสนะครับที่พี่อ้ำโพสเตือนนะ
เครื่องปั่นเครื่องปั่น
อุ้ยตายทำไมลืมอ๋อ
ครับ
อ๋อ
เครื่องปั่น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 โดนตัดต่อ
พี่อ้ำโดนรูปไปตัดต่อ
คืองงมากเลยเรานึกว่าเราอ่ะไปถ่ายกับเขาจริงๆ
เออ
อ่า
เอ๊ะแต่ฉันไม่เคยคุ้นสินค้าอันนี้เลยเนาะเป็นเครื่องปั่นหรืออะไรน่ะก็
อ่า อ่า
งง
แต่จัดการไปหรือยังครับพี่
แค่พี่อ้ำโพสใน
ยังเลยอะลืม
พี่โพสเตือน
story เตือน
เนี่ย
พี่โพส
เฉย
เชื่อแบบว่าลืมไป
เตือน
อ๋อเห
แล้ว
อ้าว
รอ
เนี่ย
อ่า
แต่พี่อ้ำเป็นคนโพสเองว่าแบบว่าเอารูปมาเปรียบเทียบ
ขอบคุณที่บอก ใช่ใช่ใช่อันนึกออกแล้วแต่อ้ำลืมไปเลยว่าเราต้อง
อ่า อ่า
ดูแลตรงนี้นะ
แต่ว่าตั้ง
พี่อ้ำตอนเห็นโกรธไหมครับตอนเห็นแบบ
จริงๆไม่โกรธอ้ำก็ชินมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่อ้ำแค่รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
ตั้งใจไปอ่ะอ้ำเห็นมีดาราหลายคนที่โดนเนาะก็ตั้งใจไปหน่อยที่จะ
อืม อืมอืม
ภาพเคลื่อนไหวตัดต่อได้อ่ะแบบ
เออ
เนียนเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
เออแต่วันนี้แค่ลงเตือนใช่ไหมครับพี่อ้ำ
ใช่ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
เออ
แล้วพี่อ้ำได้เช็ค feedback กลับยังครับเพราะว่าเหมือนเขาน่าจะลบรูปทิ้งไปแล้วแต่หลายๆคนอ่ะก็
ยังไม่ได้เช็คก็ลืมเลยนะคือแต่ว่าคดีเก่าปีที่แล้วที่มีการพวกนี้ที่
เออ
ยังไม่เสร็จ
จ้ะ
ต้องรอขอทีละแบบ
อ๋อ เอาทีละคดี
ดี
เอาทีละเรื่อง
เอาอันนี้ให้จบก่อนกำลังเดี๋ยวค่อยจบก่อน
กับเรื่องนี้เห็นหลายๆคนแบบเชียร์แบบว่าให้พี่อ้ำมาแจ้งความดำเนินคดีแบบว่าเอาให้เป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วที่บ้านก็บอกว่าก็ควรเพราะเราไม่รู้ว่าเขาว่าให้กดลิงก์แล้วก็มีโอนเงินกลัวว่าเป็นการถูกหลอกแต่เราก็ต้องออกมาเตือนก่อนแต่ตอนนี้มันลืมไงเดี๋ยว
พี่อ้ำรู้สึกไงบ้างครับ เออ เออ
เออ
เดี๋ยวไปติดตามความคืบหน้า
ตอนนี้ยังไม่ได้จัดการอะไรเนาะ
เออ
เออ
อ่ะพี่อ้ำอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เจอบีมาติกา
แม่บีมาติกา
แม่บีหลายคนถามว่า
ขอพร
ขอพรจากแม่บี
คือจริงๆแล้ววันนั้นอ่ะคืออ้ำไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยพระแม่มาติกาไม่รู้เรื่อง
กาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้
วันนั้นทุกคนก็แซวว่าถ่ายรูปกับบีเพราะอ้ำรู้จักบีอยู่แล้วก็ถ่ายไปแต่ตอนนั้นเขาก็พูดแซวๆก็ยังไม่ get เท่าไหร่ก็คือมาตอนหลังว่าอ๋อเขามีการขอพรว่าถ้าเกิดขอกับพระแม่บีมาติกาจะได้แฟนคือตอนนั้นเราไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า จ้ะ
ก็ถ่ายรูปก็บอกอ่ะถ่ายรูปก็ถ่ายกัน
แต่ยังไม่ได้ขอใช่ไหมครับณวันนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ขอแต่คิดว่าพระแม่ต้องทำงานได้แล้ว
อ๋อ มีบอกไปไหมคะว่า
ไม่ได้บอกเพราะว่าอ้ำไม่รู้ว่าเขามีฉายาเล่นอย่างนี้
เออ
อ่า
เพราะอ้ำไม่ได้ดูข่าว
พลาดไหมครับวันนั้นน่ะไม่รู้เรื่องเขามาก่อน
ไม่เป็นไรตอนนี้เขารู้เรื่องแล้ว
เอ
อ่า
อ
บอกหน่อยไหมคะว่าแนวเรายังไง
บอกคำนี้เลย
เล็บ
อยากให้หาเอออยาก
ที่เราไปยื่น กับแม่พระแม่
เขาต้องรู้เขารู้
เขารู้
อ๋อ
เขารู้แล้วว่าเราแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แสดงว่าต้อง
ก็คือให้พี่บีทำงานได้เลยตอนนี้
เพราะว่าพระแม่ต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนั้นแล้วนะอะไรเงี้ย
แต่ปีใหม่ไม่เปลี่ยนแนวไม่เปลี่ยนสเปคไม่เปลี่ยนอะไรใช่ไหมครับพี่อ้ำ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เออ
เออเฮ้ยสเปคเดิมนี่เหรอ
ก็คือตีตี ตีตี
ตีตีตี
อาจจะเพิ่มของคนดีขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
อยู่ด้วยกันได้
เอ
นานๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ
จะไปดูดาวทหารฮาเล่เหรอแม่
ไม่ได้ชอบหล่อมากนะ
อ่า
บางคนต้องคิดว่าชอบแบบหล่อมากไม่ใช่
ค่ะเออ
เออ ปีมังกรมันเหงาไหมครับพี่อ้ ระวังตัวเรา
ไม่เคยเหงาเลยอ่ะ
ไม่เคยเหงา
พี่มีความตั้งแต่โควิดมาคืออยู่บ้าน
เออ
เมื่อก่อนไม่ใช่คนอยู่บ้าน
จ้ะ
อืม
ออกทุกวัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขนะเราได้ทำหลายๆอย่างที่เรา
อ่า
ไม่เคยทำอ่ะอยู่บ้านเลี้ยงต้นไม้เอ้ยปลูกต้นไม้
เออ ค่ะ
อยู่กับน้องหมามีเวลาให้พ่อแม่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือสบายใจกันอยู่บ้าน สุด
ก็มีความสุขก็คือออกไปบ้างไปทำงานเสร็จแล้วเราก็รีบที่กลับบ้านเมื่อก่อนจะไปเที่ยวต่อกับเพื่อน
อืม
ตอนนี้ไม่เคยคิดจะไปไหนเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นวันนี้ความโสดกับการมีคู่เรา balance ยังไงหรือว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ความโสดกับการมีคู่ก็มันไม่มีคู่มันจะ
ใช่ครับ
balance ยังไงอ่ะ
ไม่หมายถึงความโสดหรือชอบการมีแฟน
ชอบยังไงชอบยังไง ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เพราะเห็นพี่อ้ำบอกว่าใช้กิจกรรมกับในครอบครัวแล้วชื่นชอบมัน
เออ เออ
คือถ้าแฟนมา คล้ายๆกันก็ดีแต่ถ้าได้ไม่คล้ายกันไม่มีดีกว่าเพราะว่ามันเหนื่อย
เอ้ย อ่
ก็คือต้อง
พี่อ้ำรู้ไหมครับว่าวันนี้ตาเราเป็นประกายมากเลยอ่ะ
า
จริงเหรอ
ๆวิงวิงมันวิง
ใช่
เฟรสเหรอ
วิง
มันมีออร่า
เออ
เออ
หรือว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วอุ้ยถามตรง
เอ้ย
ไม่มี
อ่า
ไม่มี
ขอถามอีกเรื่องหนึ่งครับ
เกลียดเกลียดตี
อ่าแต่ว่าคน แต่คนจะมองว่าแบบว่าเออพี่อ้ำยังไม่มีแฟนก็เลยมองเป็นไอดอลว่าเออฉันก็อยู่เป็นโสดได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อยู่เป็นโสดก็ได้
จริงๆมีมันก็ดีถ้ามีแล้วแบบว่ามันคุยรู้เรื่องแล้วก็พูด
เออ
อ๋อ
ไปในทางทิศทางเดียวกันเข้าใจตรงกันไปไหนไปด้วยกัน
ค่ะ อืม เออ
เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันดีแล้วดีกว่าสิแต่ถ้ามันไม่มีอย่างนั้นน่ะมีแล้วมันปวดหัว
เออ
แล้วสรุปพี่อ้ำอยากมีไหม
อ่ะ
แต่ตอนนี้อ้ำสบายดีแต่อ้ำกลัวว่าถ้าเข้ามาแล้วขอให้ดีอย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ย
เออ
โอเคค่ะไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
ขอให้มีแล้วดี
แต่ถ้ามาเริ่มต้นใหม่ว่า เขาจะปรับปรุงตัวต่อไปนะไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาปรับปรุงเอาแบบดี
เอาที่ทุกคนรู้มาก่อนว่าเขาเป็นคนดีจริงๆนะอะไรเงี้ย
อ่า
เขาเรียกว่าเพียบพร้อมมานิดนึงถูกไหม
เออแต่ว่า
ไม่ต้องเพียบพร้อมนะไม่ชอบคนเพียบพร้อม
แต่ว่าคนก็
ดักพอยยิ่งดี
เออ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วงานแต่งเมย์หลายคนก็เห็นภาพแล้วเชียร์แบบอุ้ย
เชียร์
มีปีที่แล้วอ๋อปีเดือนที่แล้ว
เออปี ท้ายปีท้ายปี
ทำไมพูดซะงงอะ
พี่บอกพี่
เชื่อ
อาจจะมี return ไหมเขาถาม
เขา
ผมว่
เออนิด
ตี
า
นึง
ถามครับพี่
พี่เอ
พี่
ไม่ใช่เขาถามไม่ใช่
มี
ไม่ใช่ถามเขาถามพี่เอเป็นคนชงพี่เอถ่ายปุ๊บปุ๊บ
เออ
เออพี่เอชงหนักมาก
เออ เออ
พี่ไม่ได้ชมหรอกพี่เอเป็นคนแบบ มองโลกในแง่ดีไปทุกอย่าง
เออ
เออ
มันเขินไหม
แล้ว
แล้วแล้ว
มันจังหวะนั้นมันรู้สึกยังไงบ้างพี่อ้ำ
วันนั้นที่ได้เจอ moment แล้วหลายๆคนประทับใจแบบ
หรือมันผ่านไปแล้วสบายสบาย
ทำไมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย
<laughs> แล้วแก้มเขาเยอะนะวันนั้นนะพี่
เออ
ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
เราอยากให้เราเห็นว่าประตูแรกประตูสองประตูที่ผ่านมา
อืมอืม
มันไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เออ
เออ
เป็นการทายนู่นทายนี่ธรรมดา
อ่า
เราอยากให้รู้สึกเจ้าบ่าวรู้สึกว่าได้ออกแรงหน่อย
อ่
เอ
อ่
า
อ active
า
ได้ออกแรง
หน่อย
ก็คือเราสร้างสีสันให้เขา
อ่า อ่า
คือเราประตูสุดท้ายแล้วเราคิดว่า คือเรารู้อยู่แล้วว่าเพิ่งรู้วันนั้นนะคะก่อนหน้าเริ่มงานนิดเดียวว่าใครจะเล่นเกมอะไรกันแล้ว
ค่ะ
อ่า
อุ้ยมันไม่มีตื่นเต้นเลยอ่ะเราขอตื่นเต้นเลยเพราะเราเพิ่งโดนเพื่อนแบบเซอร์ไพรส์เรื่องเพลง องค์เทพสามตามาเราก็รู้สึกว่ามันตลกดีอ่ะแล้วถ้าให้แบบว่า
องค์เทพสัมตา เออเออ
เจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวเล่นมันคงตลกดีอะไรเงี้
เพื่อจะ
เออ
ก็ได้เห็นว่าเขาเต้น
ยก็ ใช่ค่ะก็เริ่ม
อืม
ตรงนั้น
สะใจไหมคะ
แล้วเห็นเป็นยังไงพอเขาเต้นแรงขนาดนั้นเต็มที่เรา
เราสะใจเรา
complete มาภารกิจแบบ
ประทับใจ
ไม่ได้ขนาดไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เป็นสีสันไป
ใช่ค่ะใช่
แต่ก็เป็นไวรัลมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือ
ก็ไปน้องพีทเขาอยู่ด้วยไงก็ไป
อ่า
เออ
เขาแล้วก็เจ้าบ่าวเขาก็แบบ คือทุกคนงงไม่รู้จักเพลงนั้นมาก่อนไงก็ต้องเปิดกันตอนนั้นคืออันเดียก็ไม่ได้เห็นเต็มๆนะก็มาดูวันนั้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออเออ เห็นที่เขาเชียร์กันไหมคะ
เชียร์ว่า
เห็นที่เขาเชียร์กัน
เชียร์ความให้รีให้ย้อนให้อะไรอย่างเงี้ย
เชียร์เออจะกลับมา return อะไรเงี้ย
ตาย
แต่
ตาย ตายเลย
แม่อุทัยอุทัย
อุ้ย
อุ้ยตายเลย
อุ้ย ดูจัด feel
ใจหายเลย
อุ้ยตายละ
เออ
ไม่น่าทำ
อ่ะไม่งั้นถามเรื่องถึงกระแสละกันตรงนี้ยังไงบ้างพี่อ้ำมองยังไงบ้าง
กระแสอะไรคะ
อ่ะไปคุยเมื่อกี้ถามมา
กระแสกระแส
กระแสไวรัลที่
อ่ะตอบ
กระแสไวรัลที่แบบว่า
คนเขาพูดถึงกัน
เธอก็ไม่พ้นเรื่องนี้แหละ
เออ
เราอยากให้พี่อ้ำมี
เปลี่ยน
เออ
แฟน
เออ
เนี่ยหลายคนรอไปงานแต่งงานเนี่ย
เออ
จริงๆอันนี้พูดจากใจ
หน้าตาเชื่อถือได้
พี่อ้ำครับมันมีหมอดูทักอะครับบอกว่าพี่อ้ำอะในเดือนมิถุนายนจะเจอหนุ่มนักธุรกิจเขาฟันธงไปเลยหมอดูชื่อดังแล้วเขาบอกว่าเสน่ห์แพรวๆมาเหนือเมฆครับ
คุณยังไม่เธอเลย
ก็ต้องมีหมอที่แม่นและไม่แม่น
เออ
ต้องมีคือแต่ไม่รู้ว่าอันไหนก็คือดูมาทุกปีก็ลองไปหา ก็มี ไม่แม่นบ้างไม่แม่นบ้างอะก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะแม่นนะคะ
อืม
แต่เราเชื่อหมอเรานะ
แต่ว่า เราฟังไว้หูไหมครับหรือว่าก็เอาเก็บมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ดูอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากอ้ำดูจะดูกับเพื่อนกับพระ
อ๋อ
ที่ประจำเพื่อนอ้ำแบบ
อืม
หมอดูก็จะดูกับเพื่อนแม่นไม่แม่นก็ไม่เป็นไรก็ดูกันขำๆอะไรอย่าง
อ่า
หนัก
เงี้ย
แล้วหมอดูของเพื่อนเพื่อนหมอดูบอกว่าปีนี้เราจะมีความรักไหมคะ
เขาก็บอกจะมีทุกปีอ่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่ก็ เออ
อาจจะแค่มีความรัก
อ่า
เออ
แต่รู้สึกไงหลายคนเชียร์ให้เราอยากมีแฟนอยากมีคู่ตรงนี้เรารู้สึกไงที่เขาเชียร์ทุกๆปีเลย
เขาคงเห็นใจอะเนาะอยู่มาขนาดนี้แล้วยัง
จ้ะ
ไม่เขาเสียดายความสวยเราไงเราต้องมีแฟน
ไม่มีคู่กับเขาสักที นั่นน่ะสินะ
อ่า
นั่นน่ะสินะ
อย่างกระแสของไฮโซนินคุณนินก็กลับมากับพี่อ้ำอีกเพื่อนจริงๆเนาะเออ
เป็นเพื่อนกันจริงๆ เป็นเพื่อนจริงๆนะเดี๋ยวจะไปต่างประเทศกันก็เป็นเพื่อนจริงๆนะไม่ต้องมาบอกว่า
เออ จริง
อ๋อแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อน
อุ๊ย แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาคือเพื่อนกันหมดนะครับพี่อ้ำ
ใช่ใช่
แต่หลายคนก็เริ่มจากเพื่อนนะพี่อ้ำ
อ่ะ
อุ้ยหนูตกหนูขอโทษ
อุ้ย
อุ้ยแล้ว
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
รอดูดีกว่าเนาะเออ
ค่ะ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างพอตอนไปเห็นพี่แอฟเขามีแฟนเรารู้สึกยังไงบ้าง
เออเห็นบอกตั้งเป้าเลยปีหน้าต้องมี
ปีหน้าจะมี
เออ โอ้ปีที่แล้วปีที่แล้ว
คือที่ผ่านมา
ปีนี้ไม่เอาเหรอ
จะบอกเลยว่าไม่ได้อยากมีเลยเพราะว่าเข็ดที่ผ่านมาก็มันก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีดีกว่าแล้วมัน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
สบายใจแต่คิดว่ามิถุนาหน้าจะมีแฟน
เออ
เราว่า
ทำไมเพราะเลิกอะไรพี่อ้ำมันคือ
แสดงว่าเจอ
ไม่
เลิกอะไร
แสดงว่าเจอ
ก็ต้องกับหมอดูที่บอกนะ
หมอปลายอะครับเขาทัก
อ๋อเหรออาจารย์ช้างเขาบอกว่าอาจารย์ช้างบอกอ้าวปีนี้จะมีอะไรดีๆเข้ามานะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้
อ่า
แสดงว่าคู่ของพี่แอฟก็เป็น
เพราะอาจารย์ชาไม่เคยพูดเลยว่าอันจะมี
อ๋อ
เพราะอันนี้ก็ทักเหมือนกันว่าพี่อ้ำอาจจะได้พรีเซนเตอร์ตัวใหญ่หนึ่ง
อ๋อเหรอคะตัวเองเหรอคะ
แบบว่าเป็นแบบว่าตัวใหญ่แบบว่า
กุ้มใจเลยอะ
แบบว่าแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องเด็กเหมือนพี่อ้ำไหมคะ
ฮะ
ต้องเด็กไหมคะ
โอ้ยไม่รู้เลยอ่ะพูดอะไรก็เครียดไม่รู้เลยค่ะว่าอะไรก็ได้อะไรเงี้ยขอให้เข้ากันได้ก็พอ
แสดงว่าคู่พี่แอฟก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่า
เขิมเขิม
อยาก
มิดอยู่นะ
เก้าอี้ข้างๆข้างๆต้องมีปีหน้า ถ้าไม่มีเราก็จะไปเอาเพื่อนกระเทยมานั่ง
ระหว่างกระเป๋ากระทองเราอยากอะไรตั้งเป้าปีนี้ไอ้ปีหน้า
ผู้ชาย
ใส่สีอะไร
เออ
ใส่สีอะไร ต้องได้สีนั้น
แต่กระเป๋าเรา850,000นะ
ได้ก็ดี
โอเค โอเคครับ